ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຂໍຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Thip Channel ได้พี่น้อง ตอนนี้ทิพย์พร้อมด้วยทีมงานทั้งใหญ่ทั้งน้อยเนาะ อยู่ที่สวนฮักสกลนครเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง คิดว่ามาสายได้มาประมาณ7โมงกว่าๆแล้วพี่น้อง เพราะว่าอบรม 8โมงกว่าๆเพื่อสิว่ากินข้าวแล้วก็เพื่อสิเตรียมตัวเข้าอบรม แต่ว่ามาฮอดแล้วเฮามาเช้าได้นี่ <laughs> เนาะ คนอื่นๆเพิ่นบ่ทันได้มาเทื่อพี่น้อง
ยันบ่ทันแล้วแท้วะ
ย้านบ่ทัน แล้วก็มื้อนี้ทิพย์ก็นุ่งเสื้อที่พี่นิวให้มาเด้อพี่น้อง ศาสตร์พระราชานั่นเองเนาะ ขอบคุณหลายๆพี่นิวที่สนับสนุนสำหรับเสื้อมาแหมมื้อนี้ก็นุ่งมาฝึกอบรมพร้อมพี่น้อง มามื้อวานนี้เนี่ยมาฮอดบ่ทันได้กินข้าวพี่น้อง มากินข้าวอยู่พี้เลย กินอาหารร้อนๆ แล้วก็อยู่ในนี้เพิ่นก็มีผักชะอมสดๆ ผักชะอมไร้หนามอีกพี่น้อง เนี่ยที่จำหน่าย ตำบักหุ่งเด้เนาะ กินกับตำบักหุ่งหั้นนะ บักหุ่งก็มีได้อยู่นี่ แต่บ่ฮู้ว่ามักเล่นมากอันนั้นมีบ่ ตำบักหุ่งคักแท้ๆเด้นี่
เอาก็แล้วก็ไป
เพิ่นเฮ็ดมัดบักใหญ่ มัดเท่าใดคะนี่
มัดละ 10 บาท
มัดละ 10 บาท โอ้ บักใหญ่ๆเด้ มัดละ 10 บาท หอมแบบเดียวกับผักคะเลย ต่างแต่ว่าบ่มีหนาม กินสะดวกกว่านี่
มันคือมาอ้วแท้เนาะ
ป้า อันอยากตำบักหุ่งเด้เนาะ กินกับตำบักหุ่งคักเลย อ้วคักอ้วแหน่เนาะ โอ้ ป้า อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นน้ำจุลินทรีย์ที่เพิ่นบำรุงแหน่ มันเลยงาม เนี่ย ตาอยาก
น่ากินหมดอะ
ของธรรมชาติ
ของธรรมชาติเนี่ย
เอามาให้ป้ากินหมดเลย
เอามาให้ป้าวะเนี่ย
โอ้ หักหมดเลย
ขอบใจเด้อ หมดเลย มันเป็น อ่ะ ขึ้นเขาบัดนี้ มีเฝอแล้วก็มีน้ำ แต่ว่าตอนนี้น้ำเพิ่นน่าจะเปิดแล้วเนาะตอนนี้
น้ำบ่ ได้น้ำ ให้ลูกกินให้น้ำเฮ้ย
ว่าจะไป ผมจะมาอีกรอบนึงละ อย่าลืมเอาไว้ เก็บมะนาวหวานไว้ 4-5 หน่วยเด้อ มาขอชิม เบาหวิว เบาหวิว โอ้ย ดูแขนเบาหวิว โอ้โห
วิวเลย หมดหลายอย่างเลยกิน
เบาหวิวเอ้ย
คุณ
เบาหวิวกินแล้วเป็นกะละมังเลยบ่นี่วะ
ต้องไปซื้อขนมมาขายอีกได้อยู่นี่เนาะ ยามเด็กน้อยมาเด้
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่ลูก อยู่เฮือนคือเว้าดีแท้
ขายเฝอนี่ก็บ่ไหวแล้ว
ว้าว โอ้ นิวเอ้ย ลูกเอ้ย
นี่
น้ำปั่นน้ำก่อนยังบ่มาลูกจังหน่อย
สวัสดีครับพี่มิตรรักแฟนเพลงสวนฮักสกลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่จะคงจำกันได้นะครับนี่ครับ
ค่ะ
ทิพย์สาวลาวนะครับ
สวัสดีนะคะ
เคยมาเยี่ยมเราครั้งหนึ่งวันนี้ 13 กรกฎาคม 2567 ครับ เข้ามา
ค่ะ
อบรมคราวนี้พา ญาติญาตินะครับครับน้องเขยน้องสาวแล้วก็หลาน
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มาจากสวนในเขตครับ คือประเด็นหลักคือติดอกติดใจก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
นี่
แซ่
มา
ก๋วยเตี๋ยว
บแห้ง
เธอได้
หมูแดงป๊อกป๊อก
มื้อวานนี้เสียใจอย่างแรงตั้งใจสิมากินข้าวอยู่นี่ก่อนเข้าบ้านพักเบิด <laughs> มื้อนี้เลยมาแต่เช้า
ยันเบิดก่อนบ่
เอามาจากสวนในเขตครับวันนี้ครับ
ค่ะ
พี่น้อง
ที่จริงว่าสิเข้าที่พักก่อนเมื่อวานเนี่ยโอ๊ยมากินก๋วยเตี๋ยว
เรา
นิวนิวกินตัวนี้ลูก
ก่อนเลยจึงเข้าที่พักว่าซั่นเบิด
ไม่อยากว่าน้ำเย็น
สวนในเขตยังข้ามมากินครับพี่น้องครับ
ยัง
พวกเราละแวกนี้ต้องไม่พลาดครับ
ค่ะ
มันอร่อยยังไงครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกสวนฮักสกลนี่ครับหมูแดงนี่ครับ
มันกลมกล่อม บ่หวานหลายแล้วก็ บ่มันพอดีอะนะ มันแซ่บ
สรุปคือมันแซ่บคักเนาะ
มันแม่น
ได้หลายพร้อมเด้
ได้หลายพร้อม <laughs>
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกครับ
ราคาก็บ่แพงอีก
ป๊อกป๊อกหมูแดงนะครับสวนฮักสกลนะครับ ก็เข้ามาแวะเวียนก็ได้ผ่านมาบ้านนาตากลางตำบลบะฮีอำเภอพรรณานิคมสกลนครนะครับ แถวนี้เมาภูไทยครับก็สามารถเข้ามาแวะเวียนกินก๋วยเตี๋ยวหมูแดงป๊อกป๊อกนะว่ากันว่าอร่อยมากครับ confirm โดยน้องทิพย์ครับ
กิน
ยูทูบเบอร์
นี่แม่ป้อน
ทิพย์สาวลาว
ต้องได้เบิ่ง ต้องได้เบิ่งตอนกินแล้วเด้อ เกลี้ยง
เออ
มื้อนั้นก็ได้กินถ้วยสุดท้ายเด้หั้นน่ะ เบิดหมดทุกมื้อ
วันนี้ได้กินถ้วยแรกเลย
ได้กินถ้วยแล้ว
ครับไว้ครับ
แล้วก็
ว่าไงครับเบาวิวอร่อยไหมเบาวิว
นี่เนี่ย
แซ่บบ่ลูก
อร่อยบ่
เอาเบาวิว
อ้
อร่อยไหมคะ
อ้ำคำใหญ่เลยครับ
ำ
ชื่ออะไรไม่รู้แต่ตั้งให้เบาวิวแล้ว
<laughs> บ่าวนิวอันเนี้ย
หรือใช่บ่
แซ่บบ่ลูกน้องเนยมา
น้อง
แวะเวียน
กินผัก
เนย
กันเข้ามาได้นะครับสวนฮักสกลตั้ง GPS สวนฮักสกลมาได้เลยฟรีอบรมทุกวันเสาร์สัปดาห์ที่2ของเดือนนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ
โดย
1 2 3
ถ้าสมมุติว่ามีคนลาวสนใจอยากมา
โอเคอันถามเนาะ หมายถึงว่ามาอบรมหรือมาอย่างไร
แม่นมาอบรม
แบบนี้ทิป ง่ายๆเลย ก็รวมตัวตั้งแต่10คนขึ้นไป
อ๋อ
อันนี้3เลยเด็กน้อยไม่นับเนาะ3เลยนี่
โดย
มาอีก7เป็น10 10คนเนี่ย เราก็จะล็อกวันไว้ ว่าวันนั้นเราคุยเฉพาะกลุ่มเราอะนะถ้ามาหลาย
อืม
อืม
คนกลุ่มอื่นมันจะยากวุ่นวาย
โดย
10คนขึ้นไปเนาะ1วิธี1วิธี2ถ้าพี่น้องชาวเราสนใจก็ถ้าสนใจเยอะอย่างเช่นเยอะเป็น20 30 40เป็น100คนน่ะข้ามไปหาได้แต่ไม่อยากข้ามไปอยากให้ไม่เห็นของจริงก่อนครั้งแรก
แม่นไหม
เออไปโม้ให้ฟังอ่ะมันไม่เห็นของจริงเนาะมันก็อีกแบบหนึ่งแต่ถ้ามันมาไม่ไหวคนมาเยอะเอาความวิของเราไปเผยแพร่ไปบรรยายที่นั่นให้ไปได้ข้ามได้ไปนัดวันเวลาการเดินทางพี่เราจะได้
เนาะ
คุยเรื่องการเดินทาง
อ๋อ
ประมาณนั้นแต่ถ้าพวกเราสามารถข้ามมาได้ก็10 คนขึ้นไป มาโลดนัดวันเวลากันก่อน
อืม
ง่ายมาก
ค่ะ นั่นแหละน้องนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นให้คนอื่นเนี่ย เริ่มที่เราอะ
เริ่มที่เราก่อน
แม่น เพราะว่าหลายคนก็อยากรู้อยู่แต่ว่าเขาเจ้าอาจจะบ่สะดวกเดินทางก็มี
สนใจแต่เขาเจ้าบ่จักบ่อน
พี่มาขายแล้วทำไมเขาขายได้อะ
รู้จักมา
เขาเจ้ามา
มาแล้วบ่ฮู้หม้องสิไปสิมาอะลูกอะมามามา
ประเทศ
เพื่อไปลอยเพชรมะฮุ่งที่ล้มไอ้เต๋ไอ้พาตนนะ
เอาเนี่ย
ที่ก่อนนะคะ
เจ้าสิไปไสเอ็นลูกได้สิไปไส
มันดกไปครับ
ไปไสบัด
บ่ได้เบิ่งว่าไหน
อากาศเหรอมือก้อนมาอยู่บ่
คนเริ่มมาอบรมละ
อ๋อโอเคโอเคกินข้าวยัง โอเคงั้นเดี๋ยวรอให้เขาเรียนแป๊บนึง
ขยายลายกันเลยค่ะมาหุงขายเป็นแพ็ค
มันได้ค่ายหมากฮงฮะถ้ามันได้ของเฮามันมักตายยามมันนั่นเด้
เออ แล้วมียา
บ่แม่น ดินหามันอยาก มันล่มเลยแล้วนะ แบบบ่ตายมันฝนตกแล้วล่มเลย
คูณ เงามันให้มันสูงๆมาวะ คูณเงาแล้วก็
พูนน่ะเนาะในเฮือนเนาะ
เอายาไปใช้มันมียาใช้
ค่ำนี่มันยังงอยหึมลงโลด
ตอนนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเกลี้ยงทับซ้ำ <laughs> แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดผ่านมาแถวนี้ถ้าบ่ได้มาสวนแต่ว่าสามารถมาแวะกินข้าวอยู่นี่ได้เด้อพี่น้องแซ่บขนาดเลย
หรือปรุงเผ็ดโพดในชุดน้ำบ่ได้
ปรุงเผ็ดแห้ง แม่ว่า
ว่าสิซดน้ำมันเผ็ดโพด
มักเผ็ดขัวเองเผ็ดแห้งเด้ <laughs> พอดีกลมกล่อมแม่
เผ็ดแฮง
จังไดก็ฮอดเวลาเข้าฝึกอบรมแล้วพี่น้องนี่ก็คือบ่อนที่จะได้ฝึกอบรมพี่น้องแล้วก็อยู่จุดนี้ก็คือบ่อนลงทะเบียนเนาะซึ่งทิพย์ก็ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพิ่นก็จะให้ลงทะเบียนเป็น
ที่
ชื่อข้อมูลติดต่อแล้วก็ฮู้จักสวนฮักสกลนครได้จังใดประมาณนี้พี่น้องหลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็จะมีปึ้มให้เนาะพี่น้องหรือว่าสมุดเทียนนะ โอ้อันนี้สำหรับจดเพิ่นมีให้อยู่แล้วเนาะ
อ่ะใครมาแล้วมาลงทะเบียนฝั่งนี้ก่อนนะครับนะ
แล้วก็อันนี้เป็นปึ้มเฮียน
เราจะเริ่ม 8:30ครับ 8:30 ครับ
สมุดบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายอ๋อ
ใครมาก็มาลงทะเบียนฝั่งนี้รอก่อน
โอ้สมุดครัวเรือน วันที่ค่าใช้จ่ายใน การประกอบอาชีพค่าชำระเงินกู้ค่าอาหารขอค่าเครื่องใช้ค่าลอตเตอรี่หวยค่าใช้จ่ายทางสังคมค่าไฟฟ้าค่าน้ำค่าโทรศัพท์ค่าใช้จ่ายเพื่อการศึกษาค่ารักษาพยาบาลรายจ่ายอื่นๆรวมรายจ่าย อ๋อนี่เป็น สมุดครัวเรือนส่วนอันนี้ก็คือเป็น บัญชีจดแต้ม อ๋อโดย เกษตรนอกตำราแหล่งเรียนรู้ของปวงชนเศรษฐกิจพอเพียงวิชาของแผ่นดินนี่เองพี่น้อง เพิ่นมีสมุดตัวนี้ให้จดแล้ว อ่ะ ตอนนี้คนก็ทยอยก็เริ่มมาแล้วพี่น้องแล้วก็มาเจอคุณพ่อท่านหนึ่งที่ว่าเพิ่นเดินทางมาจากร้อยเอ็ดซึ่งทิพย์ก็ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นรู้จักทิพย์เนาะเอามาสวัสดีค่ะ นั่งก็ได้คุณพ่อ
ครับ
เพิ่นมาทักเนาะ
ที่นั่งพระสงฆ์นะครับแล้วฝั่งนี้จะเก่งกันอยู่แล้ว
ทำอิฐมาแล้วเป็นจังได๋ก็ขออนุญาตเด้อ
ว่ามันจะมีอยู่ครับ
ครับผม
โดย
มาเห็นก็เอ้าคือ
ลงทะเบียนเนาะแล้วก็สามารถ
ทำอิฐเห็นหยังก่อน
คุ้นๆ
เข้าไลน์กลุ่มสวนฮักสกลนะครับเนาะแล้วก็
ไสก็
ทำอิฐเห็นหยังก่อนเห็นรถ
ผมก็จะแจกสมุดของธกสเป็นสกุลเดือนหนึ่งแล้วก็สมุดสวนฮักสกลเล็กนะครับส่วน
เห็นรถคิดว่าแม่นสาวทิพย์แท้เด้อ คิดในใจเนาะบัดนี้เข้า
โดย
ดินสอปากกาใครมีมาแล้วก็
มาก็เอามาเจออีหลี
มาเบิ่งตัวจริงเพิ่นบ่แน่ใจว่าแม่นหรือบ่แม่น
ไม่ต้องหยิบ ใครไม่มีก็หยิบตรงนั้นได้ครับ แล้ว
มันต่างกันแฮงบ่กับในคลิป
ก็ท้ายรายการส่งแต่ดินสอกับปากกานะ
ก็ วันผู้งามกว่า <laughs> อยู่ในคลิป
โอ้ผู้งามกว่าในคลิปเด้พี่น้อง
แม่นครับ
ต้องมาเบิ่งตัวจริงเนาะ
<laughs> มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเด้อ <laughs> อยู่สวนฮัก สกลนคร
เจอกันที่สวนฮักเด้พี่น้อง
สวนฮักสกลนครครับผม
ตัวจริงคือในรูปไอ้ตุ้ยคือกับในกล่องบ่
อยู่ในอันคลิปนี่คือจั่งผู้อ้วนกว่านี้บัดมาเบิ่งตัวจริงคือบ่อ้วน
บ่อ้วนวะ
<laughs> จั่งว่า
นี่ บ่ได้อ้วนเด้น่ะ
<laughs> อีหลีเด้บ่ได้แกล้งย่องเด้ย่องอีหลี
บ่ บ่คือในกล่องเนาะ
<laughs> ครับ
อ้าวแล้วก็ที่รู้จักสวนฮักเนี่ยจั่งใดเกาะ
ก็เบิ่งช่องบ่าวนิวมา เห็นช่องบ่าวนิวแล้วก็ มาเห็นน้องนี่ล่ะน้องทิพย์นี่ล่ะก็เลยเอ้าติดตามมาเอ้าน่าสนใจดีว่าซั่น
แต่ว่าบ่ได้ฮู้เนาะว่าที่สิมาเนาะ
ก็เลย บ่ฮู้ มาแบบมั่วๆเลยเดะนี่
จากที่ได้เบิ่งคลิปนั้นแล้ว ตัดสินใจมาเลยบ่ว่ามาอบรมน่ะ
ครับก็คือมัน เป็นความฝันไหมครับคือ ไม้หลากหลายแล้วก็มา ต่อกิ่งมาหยังอยู่ใน ต้นเดียวกันนี่ผมมักตรงนี้แล้วก็การปรับปรุงดินอิหยังต่างๆของเพิ่น ตรวจดินอิหยังมันหลายอย่าง
แม่น นั่นแหละเนาะก็เลยแบบ
สภาพดินนี่ยังบ่ทันดีของผม
ความรู้สึกแบบเดียวกันเลยขนาดแบบหนูเพิ่งออกไปนะ
ครับ
ยังเดินทางกลับเข้ามาเลย
ครับผม
<laughs> ใจส่ำใด <laughs> ญ้อนว่าเนาะเห็นว่ามันเป็นแหล่งความรู้
ครับผม
ที่ว่าเราสามารถเอานำไปต่อยอดได้จริงหั้นนะ
นี่ล่ะผมมักหม้องนี้
นี่ สนใจเบิ่งดู ตากล้อง
หินคักๆนี่
หินอีหลีเนาะ ดินเพิ่นนี่หินอีหลีเลยเนี่ย
สุดยอด เพิ่นปรับปรุงดินเก่ง มักหม้องนี้
เก่งอีหลีสุดยอดอีหลี
เวลาปีกว่านี่ผมยอมรับเลยนี่ได้ขนาดนี้
ขนาด แม่นแล้วโอ
สุดยอด
้ บ่ได้ว่าสิง่ายๆเด้นี่คันเราไปปลูกเองขนาดแบบต้นไม้ที่บ้านหนูน่ะลงไปหลายแล้วเดะหมดเงินบ่ต่ำกว่าแสนแล้ว
ครับ ครับ
ซื้อต้นไม้แต่ละเทื่อเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่หลายอย่างแต่ว่าสุดท้ายมันเสียไปซื่อๆเนาะฉะนั้น
<chuckles> คือกัน ผมก็ลงไปหลาย <chuckles>
สิเริ่มต้นใหม่ก็เลยบ่อยากแบบว่า
บ่อยากมั่วอีกแล้ว <laughs> นี่ล่ะผมก็คือกันคิดคือกัน
แม่น แม่นบ่ก็เลยแบบมานี่นั่นเองสำหรับคนที่สนใจก็สามารถมาได้เนาะพี่น้องฟรีอบรมเนาะทุกหลักสูตรมื้อหนึ่งเพิ่นมีกาแฟมีหยังให้กินฟรี
ก็เลยมา อบรม แม่น ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็มีร้านอาหารอยู่นี่พร้อมเนาะถ้าว่าคนใดหิวข้าวหิวน้ำมีน้ำปั่นมีเครื่องดื่ม
ครับแม่น หิวข้าวก็ กินได้เลยก็
อยู่นี่กินแล้วได้แซ่บ
สามารถใช้บริการ <coughs> ครับ
รอบที่3แล้วได้มานี่
อา
รอบมื้อวานนี่หั้นมาเบิดเฟอมื้อนี้มาได้กินเนาะอ่ะตอนนี้ก็สิฮอดเวลาที่
อืม ครับ
จะได้อบรมแล้วพี่น้องเป็นเวลาประมาณ8โมงกว่าๆเนาะซึ่งมื้อนี้ก็แล้วประมาณ5โมงแต่ว่าถ้าถ่ายทั้งหมดหลักสูตรก็น่าจะยาวเนาะอาจจะได้แบ่งเป็น2
ครับครับ อืม
EP สิพยายามถ่ายทอดให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้เพราะว่าอาจจะมีบางคนที่แบบอยู่ไกล
ครับ
สมมุติว่าอยู่ลาวเหนือเลยจั่งซี้แต่ว่าสนใจเรื่องการเฮ็ดสวนแต่บ่สามารถเดินทางมาได้ก็วิดีโอนี้อาจจะเป็นประโยชน์เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถเฮ็ดให้เพิ่นได้เรียนรู้พร้อมๆกับพวกเราได้เนาะ
แม่นแม่นครับ ครับสำหรับผู้บ่ค่อยมีเวลาได้เดินทางเนาะ
โดย แม่น
ครับผม
คือคุณพ่อนี่ยังอยู่ไกลได้ร้อยเอ็ดนี่เราก็ผู้สะหวันนะเขตออกนอกไว้อีกถ้าคนอยู่ปากเซอีกเด้บัดนี้ยังมีอีกหลายบ่อนที่ว่าเพิ่นก็เป็น
<chuckles> ครับ แม่น แม่น
FC ที่ติดตามเบิ่งช่องทิพย์โดยเฉพาะก็คือสนใจเรื่องการเกษตรคือกันนี่แหละพี่น้องแล้วก็ในยุคเงินเฟ้ออยู่ที่ลาวตอนนี้การที่เฮามาศึกษาตัวนี้หรือว่าหันมาเฮ็ดเกษตรแบบพอเพียง
ครับ
อย่างเช่นบ่ทันเว้าเรื่องขายแต่อย่างน้อยเราบ่ได้ซื้อฉะนั้นความเดือดร้อนของเรามันก็จะค่อยน้อยๆลงแม่นบ่เนาะ
ครับ กับการลดต้นทุนนี่ก็เพิ่นก็
ลดต้นทุน
เก่งครับ
นี่ล่ะที่จะได้มาเรียนรู้
ลดต้นทุนได้ก็คือเรามีกำไรเนาะ
แม่น
<chuckles>
บางอย่างการสร้างเงินก็บ่แม่นการหาเงินได้หลายๆเพียงอย่างเดียวการลดต้นทุนก็สามารถเฮ็ดให้เรามีกำไรหรือว่ามีเงินเก็บเพิ่มขึ้นคือกันเนาะมื้อนี้ก็ใส่เสื้อศาสตร์พระราชามาเนาะ
ครับ <chuckles> ครับ
จากช่องพี่นิวเพิ่นมอบให้เนาะนี่ขอบคุณหลายๆเด้อพี่นิวแล้วก็ผู้จัดการแม่คนสวยเนาะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
อืม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ครับ
ไปตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะขอบคุณคุณพ่อหลายๆยังบ่รู้ชื่อซั้นเด้อคุณพ่อ
ครับผม <chuckles> ครับครับผม อ้าวพอใช้
พ่อไส้เนาะ
ครับผม
พ่อไส้เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเด้พี่น้องอาคารอบรมเศรษฐกิจพอเพียงวิชาของแผ่นดินตอนนี้ก็แต่ละคนที่เพิ่นมาเพิ่นก็กำลังลงทะเบียนเพื่อที่จะเข้าอบรมอยู่
บนขวาก็จะมี
มาเจอแต่คนหูจักตัวนี้พี่น้อง
QR code ไลน์ผมอยู่ไลน์ส่วนตัวนะครับแล้วก็เบอร์โทร
FC
ส่วนตัวแบบนี้สามารถทัก
เนี่ย หลายคนกะมาอบรมคือกัน
แจกให้ทุกคนนะครับ หรือเพื่อนพ้องน้องพี่ครับ รวมตัวกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปครับ อยากจะเข้ามาอบรม อยากเข้ามาเหมือนที่เรามานี่แหละครับ ก็นัดวันเวลาผมได้เลย เฉพาะกลุ่มเราเนาะ มันจะไม่ต้องมาวุ่นวายหลายคนอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็นัดผมได้เลย เราก็จะล็อกวันเวลากัน แล้วก็มาเจอกัน ขอ 10 คนขึ้นไปครับ ก็ขอได้ว่าอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับ อย่างเช่น ผมต้องการการขยายพันธุ์พืช ต้องการทำน้ำหมักชีวภาพ ทำนองนี้นะครับ ก็เราก็จะได้ให้เวลากับเรื่องนั้นเยอะเป็นพิเศษ
ສະບາຍດີ ຊື່ແຫຼ ມາແຕ່ປະເທດລາວ.
ลาว อำเภอจังหวัดไหนครับ
ສະຫວັນນະເຂດ.
ຈັງຫວັດສະຫວັນນະເຂດ.
สะหวันนะเขต มาจากสะหวันนะเขต ลาวครับ ไกลขนาดนั้นเขายังมาครับ
ນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດໃນຊ່ວງເລີ່ມຕົ້ນຂອງການເຂົ້າຝຶກອົບຮົມ ເຊິ່ງອາຈານປ່າສາຍປັນຫາເພິ່ນກໍຈະໃຫ້ແຕ່ລະຄົນແນະນຳໂຕ ແລ້ວກໍມາຈາກໃສແດ່ ເຊິ່ງກໍມາຈາກຫຼາຍຈັງຫວັດ ມາຈາກຫຼາຍບ່ອນ ມີຈາກກຸງເທບ ຈາກສະຫວັນນະເຂດ ແລະກະຈາກນະຄອນສີທຳມະລາດ. ໄກສຸດກໍຊິແມ່ນສະຫວັນກັບນະຄອນສີທຳມະລາດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ชื่อโชคครับ มาจากนครศรีธรรมราช ทำสวนทุเรียนครับ
โอ้ นครศรีธรรมราชครับ ทีนี้ระหว่างนครศรีธรรมราชกับสป กับไอ้สะหวันนะเขตนี่ใครยาวกว่ากันเนาะ บัดนี้ใครไกลกว่ากันเนาะ
200 ໂລ ສະຫວັນນະເຂດ.
ທີ່ຈິງຄຸນພໍ່ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເດີນທາງມາຈາກນະຄອນສີທຳມະລາດຊະທີດຽວດອກພີ່ນ້ອງ, ເພິ່ນມາຢູ່ທີ່ທາດພະນົມນີ້ເນາະ ແລະເພິ່ນກໍເດີນທາງມາເພື່ອເຂົ້າຝຶກອົບຮົມເປັນຄັ້ງທຳອິດພ້ອມທິບໃນມື້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແລະກະຄົນອື່ນໆເພິ່ນກໍມາຈາກກາລະສິນແດ່ ມາຈາກສະກົນນະຄອນແດ່ ມາຈາກອຸດອນແດ່ ມາຈາກຈັງຫວັດອື່ນໆໃກ້ຄຽງແດ່ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດໃນຊ່ວງເຊົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ເລີ່ມຕົ້ນກໍຄືການເຂົ້າພາກທິດສະດີ, ແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງຍາວເດ້ພີ່ນ້ອງ, ເຊິ່ງທິບກໍຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ໄປເບິ່ງຄລິບເຕັມໆສຳລັບການຝຶກອົບຮົມໃນຄລິບຕໍ່ໄປເລີຍຊະທີດຽວເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຖືວ່າເປັນບັນຍາກາດເລີ່ມຕົ້ນ ຫຼືວ່າກ່ອນການເຂົ້າຝຶກອົບຮົມເນາະ, ກະຖ້າເບິ່ງໃນຕອນຖັດໄປເດີພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ບໍ່ສະດວກໃນການເດີນທາງເຂົ້າມາຝຶກອົບຮົມດ້ວຍຕົວຈິງ ກໍສາມາດເບິ່ງຕາມວິດີໂອທີ່ທິບຈະພະຍາຍາມຖ່າຍທອດໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງຢ່າງຄົບຖ້ວນ ແລ້ວກະສົມບູນທີ່ສຸດເທົ່າທີ່ຈະເຮັດໄດ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ທິບກໍຂໍຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີ. ເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ.